ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ครับผม เนี่ยทุกคน
ไอ้มันสีดีดี
ตอนนี้ก็ให้เด็กๆล้างรถนะ
เออ
ไหน ไหนล้างรถหน่อย ฉีดใส่รถหน่อยเฮ้ <coughs>
แล้วบางคนที่เปียก
มาเร็ว นี่ผ้าเนี่ย
จับจับจับ
เนี่ยผ้า
ตาคู่คนละคู่เสียดเอา
ไม่ใช่เช็ดไปเลย อือหือ เดี๋ยวภูมิพีมจัดการเอง โอ้โห
พี่บอกอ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 อก เป้า ตามมือล้างล้อล้างล้อ
ล้างล้อด้วยล้างล้อด้วย
กุญแจเปียกมาแล้ว
ไม่เป็นไร
มันแห้งมันแห้งเหรอ
ใช่
ฉีดมันอืดน้ำเลยเมีย
<laughs>
ไม่อันนี้ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำในอาบแล้ว แต่ตั้งไหนมันว่าถือกู สบายอยู่คนเดียว
สนุกไหมเนี่ย ล้างดีๆล้างดีๆ
พี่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 ไม่มีค่ามึงนี่
<laughs> เฮ้ยใจไหล <laughs> ล้อรถหน่อยล้อรถหน่อย เอาล้าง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 
ไอ้พี่พี่พี่นกเต็มเลย
เดี๋ยวให้พี่ให้พี่เช็ดก่อนสิมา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 ให้พี่เช็ดก่อน เนี่ยเช็ดก่อนเออถูก่อน
อันนี้พี่เกมที่ลอยมาเก็บรถ
ใช่
ลมอ่ะ
ไม่ไม่มันมันถูกับตะกร้าลูก นี่ไงฉีกได้
กระต่ายหัก
ใช่ตะกร้ามันเคยขาดไปอันหนึ่งแล้ว
เออ
โอ้โห มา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 พอฉีดให้เบิ้ง เดี๋ยวให้เช็ดสกอนให้ไอเช็ดสกอน
เออไอ้พวกสีสวีเหมือนดู
เล่เล่นได้ไหมเล่
เออกูขอแม่ก่อน เฮ้ยไอ้พูดเสร็จก่อนเลยไหม ฝนตกนะครับ
ฝนตกฝนตก
ฝนตก
ฝนตกนะครับ สนุกไหมเนี่ย จะเช็ดบ่เนาะล้างรถมือดิเนาะ
ว่าประเทศเราว่าอาบน้ำบ้านล้างรถเร็วอาบน้ำ เต็มหาคุ้มเลย
ไปมาผลไม่รีมาผล เอาดิ ถูกใจหลาย
มันแตก แต่รถพ่อแกนี่มันแตก
ไม่ลูกเพราะขันน็อตไม่แน่น มาพลาดมา
มันเมื่อกี้ไม่ได้เชื่อบอก พี่แต่พูดคือฉีดน้ำบ้างโอ้ ฉีดเลยพี่ รถทักกูนะ
แม่ ครับ
เอาว่ากี่ฝนตก
นะมันรถพ่อจะแล้วบ่เนี่ย ไม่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 ล้างรถเร็วเดี๋ยวมันโดนกัน
โอเคแม่ผมบอกว่าแต่ผมบอกแล้วคนเล่นน้ำ
โอเค เดี๋ยวพ่อล้างรถก่อนแป๊บเดียว
เพิ่งฉีดเสร็จแล้วนะล้างรถให้สะอาดก่อน
พ่อล้างรถก่อนแป๊บเดียว พ่อจะวางกล้องไว้ไหนเนี่ย วางได้ไหมเนี่ย โอเคอีกเอียงสักนิดหนึ่งนะทุกคนนะ
อาบน้ำน้ำ
ผมล้างรถก่อน
โอเคผมล้างถนน
โอเค
เราเราดูวิธี อ่างเจียงทางเลย
พ่อล้างก่อน
ไอ้แกที่เขาเอิ้นหนังนี่บ่เคยรู้พ่อพ่อ คิดว่าโอ้ยพ่อจะโอ้ เมื่อกี้เขาว่ารถ
บอมถามว่า โชคแก๊
เย้ หยุดดิอาจารย์ดิอาจารย์ แต่มันขี้ เก็บพวกอย่างนี้
อืม ใส่
เจ๊ไปยางรถ
ใส่ยางรถบ่ เสียบมาใหม่เสียบมาใหม่
ไอเกมเนี่ยอยากลาดไอ้เกมเนี่ยอยากเลย นอนอยู่ คือบ่ได้เล่นกลางคืน ไอเกมน้ำมาสิล้าง
เอา เดี๋ยวไปเบิ่งพอล้างมันก่อน
เล่นน้ำสุกปรกนี่
เอ้ยมันถือคอพี่โด
แล้วมันเจ๋งเลย หนาวหนาวหนาว คลิปน้ำอุ่น น้ำอุ่นบ่ เอ้ย ถือใจ ถือใจถือใจ เดี๋ยวจะไปได้ ได้ เมื่อกี้ว่าป่าทะเลเด้ คือป่าทะเลเด้ ว่าอาบน้ำมันนี่ ก็ที่ล้างรถ หิวเจอก้อนนี่ไปเลยโอเก็บไอ้พวกเก็บพวกเก็บมันนี่มันเม็ดแร่ทองแดงมันนี่
มันเออมันจะมีมันจะมีสารมีมีเหล็กพร้อมอยู่ใน แต่ว่ามันทำมันมีบ่หลายมันมีนิดเดียว
เมื่อกี้ไอ้สีเขียวๆมันไม่สีเขียวๆน้อยนึงมันคือมรกต
แม่ มันเป็นฝนมาน้ำเห็นโลก
มันถึงผลิตมาจากก่อน อู้ แม่ อยู่แล้ว อ้าวอยู่แล้ว อ้าวอ้าวเลยเนี่ยไปเจอแล้วเลยเนี่ย จุ่มด่าเลยจุ่มด่าเลย งัว
รถมารถมาลูกเข้ามาแม่ เข้ามาพี่เข้ามาในพี่ เข้ามาในเลย เอาไปไปได้บ่ล่ะ
ได้
ไปเลย
มีช่องว่างเลย ที่เลย เมื่อกี้เมื่อกี้แรกมรกต
หืม
เมื่อกี้แรกมรกตสองอันเลย สองอันเลย ว่านี่มันตะไคร้นะ ตะไคร้นะ เนื้อ ตัวพี่แม่ เลิกเราขอเล่นหน่อย
ได้ได้เดี๋ยวเราเติมน้ำก่อน
ขอเล่นหน่อย
อย่าเพิ่งเราเติมน้ำก่อน
เดี๋ยวเราเติมให้ น้ำไม่ไหลอ่ะ
อย่าไป
น้ำไป
เรื่อยแม่อย่าไปเล่นของเราก็มี
ไม่ของเราพังแล้ว
น้ำเลิก
ของก็พังไงก็เราเล่นไม่รักษามันก็พังสิ
เราไม่ได้เปิดน้ำ
เอาจับไว้เดี๋ยวพี่เปิดน้ำ
ไม่รู้ว่าไปก็ได้
พูดเรียกลองเล่น
เดี๋ยวฟ้าว
โว้ยฟัง
เต็มแล้วเต็มแล้วฝาไปไหนแล้วคนเล่นก่อนไปดูเลย
ว่าพี่ขอเล่นก่อน
ฝาเล่นก่อนมาก่อน เอาดูเลยปิดเลยพอแล้วพอแล้วต้องปิดแน่ดอก
แล้วมันยังไงล่ะนี่เราสอน
เอาไปเลย
ยังไง
ไปอีกก็เลยเรื่องนี้โตเกียใช่ไหม
ได้ได้
ว่าพี่ขอลองเล่นนี้
โอเคผมก็มีมือติดน้ำครับ
เอ๊
ลองเล่นดู
เนี่ยทุกคน ก็จะเสร็จแล้ว
ว่าพี่เล่นอ่ะพี่เล่นเลิกไม่ต้องเติมน้ำ
ตั้งแต่ปีใหม่
เราให้น้ำ
ไม่ได้ล้าง